สวัสดีจ้า สวัสดีกันคือเก่าเด้อจ้า ทักทายกับบุญนภาบ้านสวนจ้า อ่า บุญนภากลับมาอีกแล้วจ้า วันนี้ฝนตกเด้อจ้า ฝนตกลินจ้า ฝนตกยิบยิบอยู่ค่ะทุกคนเนาะ บ้านพี่น้องฝนตกอยู่บ่จ้า สำหรับอยู่ตรงนี้เนาะ อ่า สวนบุญนภาอยู่แถวๆตรงกันข้ามหาดจอมเทียนเด้อจ้า จังหวัดชลบุรีจ้า มื้อนี้บุญนภาก็สิมาทักทายกับอ่า น้องช้างด่างเหลืองนะคะทุกคนจ้ะเนาะ นภาก็กลับมาทักทายกันคือเก่าเหมือนเดิมจ้า ช้างด่างเหลืองเนาะสำหรับวันนี้จ้ะ อ่าสำหรับช้างเหลืองต้นนี้กะโอ้ยตกซอสร้างเนาะแม่ใหญ่บุญนภาก็ได้เนาะซอสร้างบ่ได้เลยเด้จ้ะพี่น้องนภาน่ะซอช้างคอควายเนี่ยไม่ได้เลยค่ะ โอ้ยตกขนาดค่ะตกตกภาษาไทยขนาดจ้ะภาษาไทยเนี่ยบ่ได้เลยจ้ะบ่ได้เรื่องเลยจ้ะ ต้องทนทนฟังนี่เด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะ เอ่อสำหรับช้างต้นนี้เนาะจ้ะเนาะช้างช้างน้อยต้นนี้ก็นภาชำด้วยไข่เนาะไข่ช้างจ้ะ ก็เอ่อน้องเขาก็อายุประมาณสองเดือนกว่าแล้วเด้อจ้ะต้นนี้เนาะสำหรับไข่นี่ซ่านะพานภาว่าบ่ว่าจะเป็นไข่บนกระดาษด่างไข่ช้างไข่โอกิไข่นั่นไข่นี่ สำหรับไข่นี่นั่งลูบอยู่หั่นล่ะค่ะพี่น้อง บ่ใหญ่จักเทื่อเด้พี่น้องจักเป็นอีหยังอันใหญ่ซ่าซ่าแต่ว่าถ้าเพิ่นได้ใหญ่เลยโพดพลาดเลยได้จ้ะสำหรับไข่เนาะจ้ะเนาะ แต่สำหรับน้องเจ้าน้องอ่าต้นตุมุติมิต้นนี้ก็อ่าเป็นหน่อ น้องเพิ่นมีตาหน่อประมาณสามตานะคะทุกคนตอนที่นภาแยกออกมาเนาะเป็นต้นลูกจ้ะเป็นหน่อจ้ะแยกจากหน่อเด้อจ้ะสำหรับต้นนี้เนาะอันนี้ใบนี้เขียวนะคะทุกคนไม่มีความด่างเลยจ้ะแต่พอพอใบใบนี้มาก็มีมีด่างด่างอ่า ด่างด่างเหลืองนะคะทุกคนเนาะ แต่สำหรับใบเล็กๆพ่อวอพ่อวอนั่น อ่าเหลืองอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้เพิ่นบ่ทันได้กางคักเนาะ ก็อีกสักประมาณ สี่ห้ามื้อสำหรับต้นนี้ไม่แม่นนะคะทุกคน จันประกายดาว จ้ะ เอ่อส่วนสำหรับต้นนี้นะคะอันนี้ก็เป็นลูกเหมือนกันค่ะเป็นอ่าแม่อ่าฟอร์มแม่เดียวกันจ้ะทุกคนอันนี้ก็ ด่างด่างแต่ด่างไม่เยอะเนาะหลุดหลุดหลุดด่างด่างน้อยจ้ะมีด่างนะคะทุกคนด่างแต่ด่างน้อยแต่ใบนี่เพิ่นขาดนะคะพี่น้องเมื่อนั้นจักนภาสุ่มสามไอ้ทาใดใบขาดจ้ะ อันนี้ก็ด่างนะคะทุกคน สำหรับสร้างเนาะจ้ะเนาะใบอ่อนๆจังซี่สิบ่เห็นความด่างของเพิ่นเลยเด้จ้ะ แต่ว่าถ้าใบแก่จักหน่อยนี่เพิ่นก็จังสิเห็นความด่างเนาะจ้ะเนาะคือประมาณจังซี่ค่ะถ้าใบแก่ๆแล้วเพิ่นก็สิสลับเขียวๆขึ้นมาก็สิฮู้ว่าความด่างเพิ่นมากน้อยส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ เราก็รอลุ้นต่อไปจ้ะแต่สำหรับต้นนี้เนาะค่ะโอ้ยตอนแรกๆก็ใจตุ้มๆต่อมๆนะคะทุกคน ใจแบบใจเสียใจแป้วเลยจ้ะว่าอ้าวอิหยังคือเขียวมาเนาะใบนั้นใบนั้นก็เขียวใบนี้ก็เขียวว่าซั่นแต่ว่าด่างลงก้านค่ะทุกคนจ้ะแต่ว่าบ่ต้องตกใจเด้อค่ะสำหรับอ่าหูช้างเนาะสำหรับบอนหูช้าง ถ้าแม่เพิ่นด่างยังไงเพิ่นก็ด่างค่ะ ถึงแม้ว่าเพิ่นจะหลุดเขียวไป ถึงแม้ว่าเพิ่นจะหลุดเขียวไปลูกออกมาก็ด่างค่ะ เพราะว่านภาสังเกตดูบอนกระดาษด่างเหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าแม่เขียวอ่าแม่ด่าง แล้วลูกหลุดเขียวไป พอเราไปปลูกสักพักหนึ่ง พอเขาออกลูกมาลูกก็ด่างมีทั้งด่างทั้งเผือกค่ะทุกคนเนาะเพิ่นเป็นตระกูลเดียวกันจ้ะอ่าสำหรับอ่าหูช้างเนาะหูช้างก็จะเป็นพวกตระกูลบอนเหมือนกันจ้ะทุกคนจ้ะเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องสำหรับใบนี้คือแบบเหลืองเลยคอยดูเพิ่นสิคือแม่เพิ่นจ้ะเพราะว่าแม่เพิ่นนี่สิเหลืองทองเลยจ้ะทุกคนเนาะสำหรับต้นนี้จ้ะก็อ่าสำหรับบอนกระดาษด่างน้องเพิ่นกลับมาแรงอีกครั้งนะจ๊ะช่วงประมาณอ่า สามสี่ เดือนที่แล้วโอ้ยนภาได้แต่มองตาละห้อยแล้วค่ะทุกคน <laughs> อันเงินเฮาบ่มีเนาะจ้ะเนาะเฮาไปยืนเบิ่งต้นเขาเจ้าซื้อเขาเจ้าขายกันนะโอ้ยแสนสองแสนสามแสนเฉียดล้านเฮาได้แต่มองจ้ะเฉพาะไข่นะก็ห้าหกพันแล้วค่ะทุกคนเนาะนภาก็ได้แต่มองจ้ะพอดีนภาก็มาได้ตอนที่ว่าอันราคาเพิ่นราคาเพิ่นอ่านิ่งเนาะจ้ะเนาะราคาเพิ่นนิ่งก็หลายๆคนเพิ่นก็มีเพิ่นก็ปล่อยออกมาให้เฮามั่งอิหยังซี้เนาะจ้ะนภาก็เลยไปสอยมาตอนนั้นล่ะจ้ะพี่น้องพอดีนภาได้ถูกจังหวะจ้ะมากะมาปลูกมาหยังกับสิเป็นอ่าเป็นหน่อเป็นหยังขึ้นมานะจ๊ะทุกคนพอดีมาช่วงอันสร้างกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนมาถูกจังหวะอีกแล้วจ้ะสำหรับบุญนภาบ้านสวนเนาะอันนี้คือลักษณะว่ากระจายความเสี่ยงเนาะค่ะบุญนภาบุญนภาเข้าใจว่าเฮากระจายความเสี่ยงค่ะว่าเวลาเฮาปลูกต้นไม้นี่เฮาก็สังเกตเบิ่งว่าเออต้นใดเพิ่นมาแรงๆสักพักต้องกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งอิหยังประมาณนี้ถึงบ่แรงขนาดไหนถ้าเฮามีเนาะจ้ะพี่น้องถ้าเฮามีเฮาก็สามารถปล่อยออกขายได้ในราคาบ่แพงเฮาก็พอไปได้อย่างน้อยราคาเพิ่นก็คือสิบ่ตกมาถึงหลักร้อยดอกนะจ๊ะเนาะจ้ะนภามองจั่งซั้นค่ะการตลาดของบุญนภาหลายๆคนจึงบอกว่าอ้าวแม่ใหญ่บุญนภาเลาคือขายได้แท้ว่าสิว่าก็นภาก็นี่ล่ะค่ะกระจายความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะกระจายความเสี่ยงว่าต้นอิหยังแบบว่าเฮาบ่เคยมีเฮาบ่มีเฮาบ่มีเงินซื้อเฮาบ่มีกำลังซื้อตอนนั้นนภาสิมาซื้อตอนราคาเพิ่นเพิ่นแบบเฮาพอไปได้เนาะจ้ะเนาะนภาก็สิไปซื้อมาพอมาซื้อมานภาก็สิมาประคับประคองมาประคบประหงมอย่างดีเลยจ้ะให้เพิ่นออกหน่อออกลูกจ้ะเพื่อว่าเฮาสิได้ขายเพื่อว่าเฮาสิได้ทุนมาไวๆเนาะจ้ะเนาะจ้ะแต่สำหรับต้นนี้ก็เป็น rare item นะคะพี่น้องต้นนี้สิเป็นช้างด่างอ่าด่างขาวมิ้นท์ช้างด่างขาวมิ้นท์นี่ก็ราคาแรงมากๆเลยจ้ะทุกคนส่วนสำหรับต้นนี้ช้างด่างขาวจ้ะอันนี้ก็แรงเหมือนกันค่ะแรงกว่าช้างด่างเหลืองอีกค่ะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือกระจายความเสี่ยงเนาะจ้ะทุกคน อ่าสำหรับสีขาวถ้าขาวมากๆน้องเพิ่นก็จะเป็นช้ำๆน้ำแบบนั้นเด้อจ้ะแต่บ่ต้องตกใจจ้ะเพราะว่าใบไม้จ้ะเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นมาอีกจ้ะเดี๋ยวเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจ้ะลุ้นกันไปเรื่อยๆเนาะตามกาลเวลา อันนี้ก็คือเสน่ห์ของไม้ใบเนาะจ้ะสำหรับช้างด่างขาวช้างด่างเหลืองจ้ะเป็นตระกูลบอนเหมือนกันเนาะ เอ่อต้นกำเนิดของเพิ่นก็จะอยู่แถวอ่า แถวเอเชียเฮานี่แหละจ้ะเนาะแถวอินโดนีเซียแถวประเทศจีนแถวไอ้นี่แหละค่ะแถวเอเชียบังกลาเทศอีหยังประมาณจั่งซี้ล่ะจ้ะเนาะ ก็อยู่ใกล้ๆเฮาอ้อมแอ้มๆแถวเฮานี่ล่ะจ้ะเนาะประเทศที่ว่าอากาศร้อนชื้นจั่งซี้เนาะ แต่ว่าช้างนี่เพิ่นบ่มักแบบน้ำขังเด้อจ้ะเป็นตระกูลอะโลคาเซียเด้อ บ่มักน้ำขังจ้ะรดน้ำมื้อละเทื่อก็ได้จ้ะคือว่าเราเบิ่งสองสามมื้อ ถ้าหน้าดินบ่ถ้าหน้าดินบ่แห้งเราก็บ่ต้องรดน้ำก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องเราเบิ่งหน้าดินซะก่อนจ้ะเพราะว่าน้องเพิ่นสิบ่มักแฉะเออ อ่าบ่บ่มักแบบเฉอะแฉะมากจนเกินไปอิหยังประมาณนี้จ้ะเนาะอ่าเพราะว่าเพิ่นสิทนทนแดดทนบ่เพิ่นบ่ทนแดดหรอกจ้ะแต่ว่าเพิ่นสิทนความร้อนได้จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะจ้ะ แต่ว่าการเลี้ยงนี่ต้องมีสแลมเด้อจ้ะ จะมาเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยคือจั่งนภาบ่ได้เดะจ้ะ <laughs> ต้นไม้อยู่สวนบุญนภานี่ต้องอึดต้องทนเด้ค่ะทุกคน <laughs> ต้องอยู่ให้ได้กับสภาพแวดล้อมของสวนบุญนภาต้องทนทานให้ได้เด้จ้ะถ้าทนบ่ได้นี่ตายแน่ๆเด้ค่ะ <laughs> ก็อ่าประมาณนี้แหละจ้ะเดี๋ยวบุญนภาสิอั่นพามาเบิ่งบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะอ่าช่วงฝนตกอ่าน้องเพิ่นเป็นแนวใด <laughs> น้องเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละจ้ะเนี่ยต้องทนได้นะคะ เป็นเอ่อต้นไม้ที่อยู่สวนบุญนภาต้องเป็นประมาณว่าสีทนได้เด้อจ้ะ <laughs> สำหรับช้างฝูงนี้เนาะคะสำหรับ อันสำหรับช้างโขงนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวอีกจักสองสามมื้อเนาะค่ะเดี๋ยวบุญนภาสิอั่นพาเพื่อนๆเปลี่ยนกระถางเนาะ เพราะว่าตั้งแต่แยกหน่อออกมานภาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยจ้ะเพราะฉะนั้นน้องเพิ่นก็โตเต็มที่แล้วจ้ะนะเดี๋ยวบุญนภาจะพาเปลี่ยนกระถางเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็คือบรรยากาศบุญนภาบ้านสวนจ้าฝนตกรินยิบยิบจ้ะบ่มันตกยิบยิบเด้อจ้ะพี่น้องตกบักยังแห้งเลยจ้ะเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะมิตรภาพทุกๆท่านจ้า